สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมเทพจางกับช่องรักเกษตรนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องขององุ่นต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ภายใต้บรรยากาศ ขององุ่นนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวนที่ บริษัทนะครับที่ทำงานอยู่นะฮะก็เอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนั้นได้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นองุ่นอายุ 1 ปีนะครับที่ได้ทำการตัดแต่งกิ่งไปนะครับ ซึ่งตรงกับในหัวข้อวันนี้ที่เราจะ มาพูดถึงนะครับ ซึ่งก็คือ หลังจากที่เรา ทำการพลูนเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำ หรือเราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรต่อนะครับ เรามาหาคำตอบใน คลิปนี้กันนะครับ วันนี้นะครับก็จะ มี 4 วิธีนะครับที่จะทำให้ ช่อองุ่นของเรานั้น ยาวสวยและผลใหญ่นะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรก็เรามาเริ่มกันเลยนะฮะวิธีที่1นะครับก็คือ หลังจากที่เราทำการตัดแต่งเสร็จแล้วนะครับ ภายใน 1 อาทิตย์ระหว่างนั้นนะฮะเราก็จะมีการฉีดพ่น หรือทำการ ทานะครับ ใช้แปรงทาสีเนี่ยหรือใครจะใช้แปรงสีฟันหรืออะไรก็ได้นะ ทาไปตรงที่ตานะครับ บริเวณตาของกิ่งนะครับ ส่วนการฉีดพ่นนั้นก็ทำการฉีดพ่น ไปที่กิ่งที่ตานะครับ ซึ่ง2วิธีนี้ก็ สามารถนำมาใช้ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกหรือแล้วแต่ ความชอบของท่านเองนะครับ ต่อมานะ เมื่อฉีดพ่นเสร็จแล้วองุ่นก็ ผ่านไป โดยเฉลี่ยประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ ก็จะเริ่มมีการแตกตาออกมานะครับในช่วงนี้นะครับ เราก็จะ มีการ ฉีดพ่น ยาฆ่าเชื้อรานะฮะและก็ร่วมกับ ยาฆ่าแมลง เพื่อป้องกันนะครับ เชื้อราและแมลงต่างๆนะฮะอย่างเช่นเพลี้ยไฟ เชื้อราก็อาจจะเป็น ราน้ำค้างราแป้งนะครับ ซึ่งพบมากในองุ่นนะครับ คือ จากนั้นเนี่ย ขั้นที่2นี่ก็คือทำการฉีดพ่นใช่ไหมครับแต่หลังจากที่มันเริ่มมี ตาแตกยอดแตกออกมาแล้วนะครับก็จะมี เห็นช่อดอกนะครับ ซึ่งความยาวของช่อดอกนั้นก็เราก็จะเริ่มฉีด ที่ประมาณ2เซนนะครับให้เพื่อนๆสังเกต ช่อดอกประมาณ2เซนนะครับก็จะทำการฉีดพ่น GA นะครับหรือ Gibberellic Acid นะครับ ความเข้มข้น 2% นะครับ ในอัตรา2 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ซึ่งเวลาเพื่อนๆไปหาซื้อก็จะต้อง ดูดีๆนะครับตรงข้างฉลากนะครับซึ่งก็จะมี 2% และ 0.4% หรือ ความเข้มข้นเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน ซึ่งถ้าความเข้มข้นไม่เท่ากันปุ๊บ อัตราการผสมน้ำมันก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ระวังดีๆนะครับ เราจะทำการฉีดพ่นก็ประมาณ2ครั้งนะครับ ระยะเวลาก็ห่างกันประมาณ7วันนะครับซึ่งดูความสมบูรณ์ของ ดอกของเราอีกทีนะครับ ต่อมา ขั้นที่3นะครับ เมื่อเราทำการฉีดพ่นเสร็จแล้วนะฮะ ดอกเริ่ม ยืดมาแล้วดอกมีการบาน นะครับ ช่วงที่บานเราอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะฮะ ก็ปล่อยมันไว้ก่อนเพื่อให้เกิดการผสมโดยแมลงโดยธรรมชาตินะครับ เมื่อเราจะสังเกตดูนะฮะเมื่อดอกติดมาประมาณเท่ากับหัวไม้ขีดนะครับซึ่งเพื่อนๆก็คงจะรู้นะครับว่าหัวไม้ขีดก็ประมาณไหนขนาดไหนนะครับ เชื่อว่าทุกคนเคยใช้นะฮะ ก็จะทำการฉีดพ่น GA นะครับหรือ Gibberellic Acid นะครับที่ความเข้มข้น 2% นะครับในอัตรา 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ก็ทำการฉีดพ่น ไป ทำการฉีดพ่น ทั้ง2ครั้ง 1-2 ครั้งนะครับห่างกันก็7วันประมาณนะครับโดยประมาณ ก็ ในระหว่างที่เรามีการฉีด GA เนี่ยเราสามารถ ฉีดร่วมกับ ยาป้องกันเชื้อราและกำจัดแมลงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถผสมกันได้นะครับ ต่อมา ขั้นที่4นะฮะ ขั้นที่4ก็คือว่า เมื่อเราทำการ เราดูแลมาตั้งแต่ต้นละทำการยืดช่อป้องกันแมลงมาพอมาผสมพอเราพ่นเสร็จปุ๊บเนี่ย ลูกเริ่มขยายนะฮะ เราก็จะต้องมีการซอยนะครับ เราจะทำการซอย ผล ที่มี ผล ทั้งที่สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์ ที่เป็นโรคหรือว่าที่เบียดเสียดชิดกันนะเราจะทำการซอยออกนะครับ ซึ่งขั้นตอนที่4เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะละเอียด แล้วก็ถ้าพูดไปอาจจะยาวเกินไปนะครับ ก็จะขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ จะมาอธิบายถึงวิธีการซอยองุ่นนะครับ ก็คือว่าจะซอยอย่างไรและ เราจะซอยทำไมนะครับ สำหรับ 4 วิธีนี้นะครับ เพื่อนๆก็นำไปปฏิบัติ แล้วก็ ไปปรับใช้กับ วิธีกับ ความ ที่เรากับตัวเองนะครับ ว่าเราถนัดแบบไหนเราอยากจะทำแบบไหนนะครับ เพื่อ ให้ได้ผลที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ที่จะมาแบ่งปันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าไปทำแล้ว เกิดผลที่ดีหรือว่า เพื่อนๆ ประสบความสำเร็จนะฮะก็สามารถคอมเมนต์หรือว่า ส่งข้อความนะครับ มาแชร์ประสบการณ์ และหรือมาแบ่งปันความรู้ ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นๆ แล้วก็ ผมด้วยก็ได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะฮะเราก็เจอกันแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมติดตามนะฮะช่องรักเกษตรนะครับ สวัสดีครับ